สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูปานะคะ จะมาแนะนำนะคะ การดูช่อง DLTV นะคะ ผ่านกล่องรับสัญญาณนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีรีโมททีวีค่ะ แล้วก็รีโมทกล่องรับสัญญาณนะคะ ผู้ปกครองและเด็กๆสามารถรับชมช่อง DLTV นะคะ มีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ช่อง DLTV 10 จะเป็นอนุบาล 1 ค่ะ ช่อง DLTV 11 จะเป็นอนุบาล 2 ค่ะ แล้วก็ช่อง DLTV 12 จะเป็นอนุบาล 3 ค่ะ โดยสามารถรับชมได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ วิธีการเข้ารับชมนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เปิดที่ทีวีค่ะ แล้วก็เลือกช่องนะคะ มาที่ HDMI 2 ค่ะ และผู้ปกครองนะคะ สามารถเปิดช่อง DLTV 10 นะคะ ผ่านกล่องรับสัญญาณได้เลยค่ะ